มาเตรียมความพร้อมให้กับร่างกาย ต้านเชื้อไวรัส ต้านเชื้อแบคทีเรีย ด้วยการเติมจุลินทรีย์ที่ดีให้กับร่างกายค่ะ เชื้อโรคนะคะ เชื้อไวรัสนะคะ จะไม่ชอบความเป็นด่างในร่างกายนะคะ โดยเฉพาะเมื่อเวลาที่เราทานของหวานหรือว่าเนื้อสัตว์มากๆ จะทำให้ร่างกายเกิดกรดในร่าง นะคะพี่เจ ถ้าเราทานของหวานและเนื้อสัตว์มากๆ จะทำให้ร่างกายเกิดกรดในปริมาณมากนะคะ ซึ่งเป็นของชอบของมะเร็งแล้วก็เชื้อไวรัสเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้ อะไรที่ทานเข้าไปแล้วทำให้ร่างกายเกิดด่างค่ะ นั่นก็คือมะนาวของเปรี้ยวๆ หรือ Coconut Cider Vinegar ตัวนี้แหละค่ะ ผสมน้ำอุ่นดื่มตอนเช้าแบบนี้ก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องดื่มเย็นๆเสมอไป ตอนเช้าเราดื่มแบบนี้ค่ะ ผสมน้ำอุ่นนะคะ 1 แก้ว เข้ากับตัวนี้ค่ะ น้ำส้มสายชูหมักจากมะพร้าว หรือว่า Coconut Cider Vinegar 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ดื่มอุ่นๆ ก่อนอาหารนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายปรับสมดุลเป็นหยินหยางนะคะ ที่ balance กันกรดด่าง balance กัน จะทำให้ต้านเชื้อไวรัส ป้องกันหวัดที่สำคัญนะคะ ช่วยย่อยอาหาร แล้วก็เป็นโปรไบโอติกให้กับร่างกาย ลำไส้จะได้ไม่มีของเสียค้างค้าง สุขภาพองค์รวมก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ วันนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงด้วยการเตรียมพร้อมร่างกายไว้ก่อน นี่ค่ะ Moonwhisper Coconut Cider Vinegar